เรียบร้อย
อันนี้ยก
พาจากของรถเฮ็ดงาน
ว้าว
เรียบร้อย ใส่ครึ่งชั่วโมงมาต่อ
นั่นเด็กครึ่งมือน่ะ
ขนาดเลยเหรอ
มันน่ะมันเริ่มแรงโอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อยยกทักเมื่อยช่าง
ตอนนี้เดี๋ยว
เขาเป็นช่างเขาไม่ได้เจ้าของร้านนะ
ไม่รู้ว่าตัวไหน ตัวนั้นหรือเปล่า
คนมาก ว่าแบบนี้ ก็ตีลมจริงที่สุด สี่ หกหรือสี่เท่าไหร่ ตัวยาว
หายไปไหน
มาดิ
นั่นไง
สมัยก่อนดาบอลท้ายใหม่ๆอ่ะ เขาเป็นลูกน้องอยู่ร้านนี่แหละ
นั่นไหน
เราพาเขาไปยกขาดร้านนี่แหละที่เขามันติ่ง
อ๋อ
เราพาเขาไปยกขาดของกรุงเทพอ่ะ
ไม่ใช่กรุงเทพพุ่นน่ะ
เออ
เอากรุงเทพมีสร้างเด็ก
สร้างเขาประกาศเห็น ลงทุนคือเขา นอนเฮ็ดเรื่องสมัยนั้นนอนเฮ็ดอยู่เต็นรถ ยอดแล้วมา ด้วยกรรมโชคส้น โอเค ไล่เบาหน่อยเพื่อนจะภาพ
เวลาสตาร์ทเครื่องมันชอบสั่นแบบ อ๋อมันไม่แน่นนี่แบบบันได
มันคือ
เนี่ยบันไดเนี่ย ชอบสั่น
ของเฮากับซัน แท้ต้องขี่ความเร็วจังหน่อยนึงจะเงียบ
นี่แหละตอนที่เครื่องแรกๆเลยนะครับสตาร์ทนั่นแหละ
แกปากใต้เบอร์12ก่อน
ฮะ
ปากใต้เบอร์12ลงไม่แรงพ่อหน่อย ลงไม่แรง หาไม่ลง ค่อยๆลง เบาๆ พอไป น้องเขาก็นั่งเป็นชั่วโมงก่อนเราจะไปงาน
นางเขาไม่กินหน้ากินท่า คู่นี้ก็มาแรงใส่
คนไหนนั่งสอง
ใส่โดนเลยปุ๊บมานั่งพักก่อนมาใส่นี่ต่อใส่ปุ๊บนั่งพักก่อน
คนเดียวบ่ได้ดอกตุ้ม ต้องขายเลยล่ะ สามคน เกียร์โนลายังไง
โอ้ ลูกน้อยกันไหนเนาะ
นี่ช่วยน้อย
บางที่นี่ตะกี้มันมีเครื่องทุ่นแรงนี่แหละได้ยกกันหามกันใส่เขาเด้
ร้อยกว่าแล้ว
สมัยก่อนน่ะ ช่างสมัยก่อนเด้เคยเห็นน่ะ
สมัยก่อนมันยังว่าเกียร์ลูกน้อย แต่ทุกมือปั้นรถหกล้อเนาะเกียร์มัน
หามเอาไม้ค้านหามกันใส่เขาเด้สมัยก่อนน่ะ ต้องมาหาไฮดรอลิกแบบนี้เนาะ เครื่องทุ่นแรงเขามีให้
พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
ตะกี้ตัวผมเฮ็ดอะไรใหม่ๆนะผมหามเอาไม้ค้านหามกันใส่เนาะ
อย่างนี้เลย เดี๋ยวไปเบอร์10พ่อหน่อย
ต้องเติมน้ำมันไหม เบรกคลัตช์ไม่ต้อง มีเหลืออยู่ครึ่งขวดรถ
เติม ได้ล่ะ คืออะไร ตัวตัด
แต่ของรถคือแดงแดงสนิมแดงหมดเลย
ฮะ
แต่ของรถคือแดงแดงแดงสนิม สนิมโคลนมาเคยล่างนี่ข้างล่าง
ธรรมชาติ มีทั้งไตเนาะ ยิงพึ่ง
อย่าว่าแต่ข้างใต้เลยครับขนาดรถผมก็ไม่ได้ล้างมาจะครึ่งปีแล้วครับ
เป็น
ฝุ่น
คนห้องไหนเป็นห้องแล้ว
ดูดฝุ่นล่าสุดเมื่อตอนสิ้นปีครับ
เออ
สิ้นปีที่แล้วนะดูดฝุ่นแล้วก็ว่ายเนาะ ดูดฝุ่นล่างว่ายเนาะเนี่ยเป็นปันเนี้ย ไม่ดูดฝุ่นเลยของเต็มรถอยู่ในรถล้างข้างนอก ครึ่งปีเลยมั้งไม่ได้ล้างข้างนอกว่ะ มีแต่เวลาแบบ จอด อยู่รีสอร์ทบางทีแบบว่า มันหยุดเนี่ยเนาะอาทิตย์เอาเช็ดสักหน่อยนึง
สักน้อย
ก็ไม่แห้งพอให้มันหายฝุ่น
เดี๋ยวแบบตายเบอร์14พ่อเลย นี่ก็ว่างอย่างเรื่องมันอะไร
จะได้ขับขึ้นรถชาวบ้านเขานะ
นี่แค่ มันบ่ตกมันก็สูง
กว่ามันจะหลุด
กว่ามันสิกอไปได้
แมน ก็จะไปได้ลากเกียร์สามก็แล้วเอาไปสี่เอา สามไปปลายนู่นแหละ กล่อมที่เกาะฟึบสี่หลุดฟุดพุ่งปี๊ดเลยแล้วยังก็หลุดเฮ็ดมาเลยแล้ว พุ่งปี๊ดเลยลิบเขาเกียร์ทำไม่ทันเนาะ ครับยาวๆทางยาวนะทางไกลๆมันได้ครับแต่ถ้าแบบเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวออกตัวนั่นน่ะยาก
นาวาร่ามันเฮ็ดมาดี ระบบคาดมันเฮ็ดมาดีกว่าพวกอีซูเลย อีซูนี่ไฟวิ่งนี่โกง ข้างหลังนี่ว่าว นาวาร่านี่เต็มหนักอึ้งเลยแหละ
ทุกสำนักเนาะอีซูซูเนาะแม่นบ่ทุกสำนักทุกร้านครับที่เฮ็ดคัดน่ะมันต้องแบบ อีซูนี่ดูที่สุดแล้วเนาะ เปลี่ยนอยู่ ถ้าผมไปที่แบบไม่แบบนี้กับเขาก็จับเปลี่ยนทั้งหมดเลยแหละนี่ก็ได้ขายของน้ำ ยกเซตนี่แหละ
ช่างเปลี่ยนกับช่างซ่อมไม่เหมือนกัน
หมื่นกว่าพุ่นแล้ว
หมื่นกว่าบาทนี่นะ
หมื่นไฟวิ่งกับ14,000แล้วครับ12,000 14,000แล้วครับ
มันเสียเขาก็เปลี่ยนของเจ้าอีก
นั่นเด้อ คาดอีกแล้วตัวละ4,000แผ่นสี่ 3,500 4,500นี่แหละ เกือบ20,000พุ่นแล้ว
เดี๋ยวมีเศษอีกก็เด้อ
อืม
โอ้โหมันออกไปเพื่อ เอาละ รุดก็สร้าง
ใส่ขนาดอัดขนาดนี้ยังมารูดเนี่ย
เบาอีประหยัดน้ำมันไปอีก
นั่นเลย นี่เปิดน้ำมันเมียกระจมมันถ่ายทุกเราก็ขับช้าเอารู้ว่ามันนี่เปิดกระจกแล่นพร้อมลูกพี่
เออ
เพื่อประหยัด มันยังจมเปิดน้ำมัน
อย่างนี้ อย่างนี้เมียว่าให้อยู่ดิ
เออ
เป็นเท่านี่บ่สนใจคือ เป็นสร้าง
save cost เจ้าของน้ำแล้วเราเหมาบริษัทเหมาน้ำมันแล้วก็ save cost เจ้าของ
เขาก็ save ไว้
พอคลัตช์มันในนี่ปุ๊บมันเปลืองไงเราก็เลยเปิดกระจกวิ่งเอาไง
เออ
เออเพื่อ save
เขาก็ save ไปได้โต
อันนั้นนี้จมน้ำมันที่เติมดูแท้วะ
save ไปมึงทุกอย่างมึงนั่งจมกูอีกเลย คือจะเอาไงกับฉันเนี่ยเป๊ะน็อตอีกตัวนึงไปไหน
เจ้าของบ้านซื้อยังเติมมาทีละ500เนาะ ผู้เห็นงานเติมทีละพันจมไงว้าย
ฮะ เอาน็อตมา สองตัว อยู่ในนั้นแหละ
เบอร์6
อะไรเอามาใช่ไหม
นี่เบอร์10
เอามาเร็วเร็วเอามาถูกต้อง น็อต
พ่อใส่ผิดหรือเปล่าอันที่หนูให้พ่ออันนั้น
นู่นไปนู่นนู่น พ่อใส่เข้าไปแล้ว เออหมายหัวกู เดี๋ยว
เดี๋ยวมันใช้ด้วยกันได้
ไม่ได้ เอาผ้านี่มา เดี๋ยวไงเอานี่ก่อนดูก่อนดิเอาจับไว้อย่างนี้ จับผ้าไว้อย่างนี้ เก็บไว้ก่อนนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับเจ๊ ฮัลโหลครับ ครับ ครับเจ๊ครับไอรายการไส้กรองขอเป็นอย่างละหกได้ไหมเอ่ย ได้ผมส่งไปให้ดูในไลน์แล้วครับเรื่องราคาไส้กรองกับไส้กรองยกเว้นรีโวได้รีโวสามก็พอตัวอื่นอย่างละหกได้ไหมครับ
ไปไม่ถึงนะไม่ตรง ไม่ตรงไม่ตรง
รีโว
เดี๋ยวน็อตมาน็อตที่พ่อให้
รีโวมัน 210
น็อตตัวเมียเก็บมาให้หมดเลย
เอาแค่สามลูกพอ
อยู่ไหน
ครับส่วนที่เหลือเอาอย่างละหกนะครับ
ตัวแบบนี้อ่ะ
น็อตตัวเมียน็อตตัวเมีย นี่คือตัวผู้ตัวเมียตัวที่ขันเข้า
ไม่ถึงครับ 80 มีดีแม็ก1.9ที่120
เออนั่นแหละไม่หมดเลย
โอเคครับครับครับ ยางตัดไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับ เฉพาะยางนี่
มันมีกี่อัน
น่าจะยากแต่ว่าค่าจะทางชุดหนึ่งที่เขาเป็นไปได้
เดี๋ยวเครื่อง
เพราะขออโต้ตัวถูกจะแพงผมเช็คให้
มีบล็อก17ตัวยาวพอ
แล้วราคาแผ่นครับเป็นไงบ้างฮะ ดีแม็ก04ดีแม็กตัวแรกครับ ดีแม็กดีแม็กตัวแรกมันน่าจะเป็นตัว9 นิ้วหรือเปล่าตัวนั่นน่าจะ9นิ้วครับดีแม็กตัวแรก เดี๋ยวผมดูราคาให้ครับผมดูราคาตารางให้ ไม่เป็นไรครับแต่ดีแม็กตัวแรกผมพอทราบอยู่เครื่องเท่าไหร่ครับ2,500 3,000 2,500ครับ ได้เดี๋ยวผมส่งรายการมาให้ดูครับ
มีค้อนก่อน
ฮะ
ค้อนใช้แล้ว
ดีแม็กตัวแรกใช้แผ่นกี่นิ้วลูกพี่
ฮะได้เล็กบ่
ดีแม็กตัวแรกแผ่นยักนิ้ว
04บ่
แม่น04
9 นิ้ว
9 นิ้วเนาะ
ถ้า05มัน10 นิ้ว เดี๋ยวน้องไปก่อนนี่07ตัวสั้น
17
07ตัวสั้นน่ะ ตัวขนาดนั้น เออนี่ใช่เลย แล้วตัวยาว ตัว
ไปให้หมดเลย
เออ
E10304 เทียบตัวเดียวกัน
ขายไม่ได้นะตรง
ฮะ
ขายตรงนี้เดียวไม่ได้
ไม่เข้าเหรอ
เออมา
เข้าอ่ะ เออเข้าไปเก็บต่อแล้วดูด้วย ใส่นะขาดผมขาด
อันนี้ได้กัน
เออ แค่ไหนแค่นั้นเหรอ
วางแต่มันจะรู้เรื่องมั้ยเนี่ย
นี่ก็แน่น ไม่ได้
ไม่ตรง
มันตรง
ตรงเหรอ
ตรง
มันทำเข้า มันทำไม่เข้าหรือ
อันนี้มันเหมือนกัน อันนี้มันเล็กสุดเลยกัน เอาปืนยิงเลย
มันตรง
ทำไมไฟไม่คงที่
พูดเสียบตรงไหน
บอก
ไปไหนไป อยู่ตรงไหน
แบบเข้าออกเข้าออกอยู่ไฟ
เออ ไฟมันเสถียรได้ อ๋อ ไอ้ยะ
เอาเรื่องไฟข้างนอกมันคนละอย่างกันบอก
สายมากไฟมากปกติ
เออมันไม่เต็มเนาะ
ไม่รู้นี้มันตกหรือไม่ตก อ๋อเขาคือมันดี เจอของใหญ่ เท่านั้นแล้ว เล่นกับของใหญ่ เจ็บปากกายไปเจ็บพ่อเนี่ย
พ่อ
เข้ามา สองตัว นี่สองตัว นี่พ่อหันทางนี้ เอาว่า เอาว่า ปึ๊บ โอเค นี่จับไว้พ่อ ประคองไว้เฉยไม่ต้องเอาสุดหรอกเดี๋ยวมันบล็อกลมดี
มัน ไม่เข้า ยัง
ไปดูดิ บน
เราไม่ออก
พอแล้ว นี่ หลัง
เสร็จแล้ว
11ป่ะ14 หรือ12 12 12 12 ลงล่างลงแล้วเรียบร้อย
ก็ต่อสายไฟ
เหรอ นี่ก็
นี่จะไม่
เริ่มเบาแล้วหน่อย เครื่องมือนี่ เครื่องมือใส่ เรื่องลงข้างใน เนี่ยลูกบล็อกเก็บให้หมด ลูกบล็อกสร้างต่อ หัวต่อลงให้พ่อก่อน หัวต่อลง ไปดูไปเก็บก่อน
อันนี้มัน
เดี๋ยวทำมาเก็บอีกเนี่ยน้ำยาง ไอ้พาร์ทเอาไปเรียงไว้ใน เรียบร้อย ปั๊บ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  เอา ด้วยเอายกให้ไปเก็บก่อนแล้วก็นอนหลัง เก็บมือเลยวะ ยกไปเก็บค้อนอันนี้ยกไว้ที่เดิมก่อน น้ำมัน เก็บไปโน่น ต้องหัดทำจะได้รู้ลูกจะได้เป็นเผื่อมาช่วยพี่ขวัญจะรู้จักตรงนี้มาเก็บตรงนี้ นี่ต้องลงมาค้อนเอาไปเก็บ ระวังบล็อกหลุด น้ำตาพ่อวางไว้
เอาลูกบล็อก
วางไว้ มันจะนั้นจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหน หมุนในนั้นลง หมุนก็ได้หมุนลง หมุนลง
มันยังไม่ทับหัวหรอ
ไม่ หมุนไป หมุนไป แล้วก็ตะแคงตะแคงยกออกมาไปตั้งไว้ตรงนู้น จับตัวนู้นด้วยตัวที่ขันน่ะแล้วยกไป
เซ่บ่
ไว้ด้านในป่ะ
ไว้ด้านนอก เนี่ยไว้หลังเก้าอี้อ่ะเคลียร์เก้าอี้ตรงนั้นออกมาก่อนข้างหลังหนูอ่ะ ไว้หลังเก้าอี้ดำตัวนั้นอ่ะ
ก็2 ชั่วโมงกว่าเสร็จ คนเดียว
เรียบร้อย